รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชมในปี 2559 นี้นะครับเรายังคงเดินตามลายแทงไปขุดขุมทรัพย์กันนะครับกับรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน แต่ก่อนที่เราจะไปเดินทางตามลายแทงกันนะครับ ปีนี้เรามาทบทวนเคล็ดลับการขุดขุมทรัพย์ดีๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเราได้เคล็ดลับและแง่มุมดีๆจากเกษตรกรวิถีเกษตรอินทรีย์กันมากมายเลยทีเดียว และที่สำคัญหลายๆตัวอย่างเราก็ได้เห็นการนำนวัตกรรมทางการเกษตรมาใช้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ยิ้มได้กันเลยทีเดียวครับ ถ้าใครยังไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นวิถีเกษตรอินทรีย์นั้นดียังไง ลองไปฟังจากปากของเกษตรกรวิถีเกษตรอินทรีย์กันครับ
ตอนก่อนนะครับเมื่อก่อนๆแล้วที่ทำกันก็คือไม่สามารถจะขายเป็นพันธุ์ได้
ครับ
ก็จะปลูกได้แต่เป็นขายสดอย่างเดียว
ครับ
ขายต้น แต่พออยู่ๆมาก็คือว่าจากการที่เรา ใช้ปุ๋ยใช้เลือดปลา
ฮะ
ทำให้พันธุ์ได้แข็งแรง
ครับ
เรา ได้ให้เขมรเนี่ยส่งไปให้เขมรทดลองปลูก
อืม
ทำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
อา
ที่เราสามารถขายเป็นพันธุ์ได้
เออใช่ๆ
ตอนก่อนนะผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ อา
สำหรับไอ้พืชอินทรีย์อ่ะ
ทำไมครับเมื่อก่อน เราเพราะอะไรถึงคิดว่าเป็นมัน
คือว่าจากที่เรารู้จักกับทำไร่เนี่ยทำเกษตรมาเนี่ยก็ปลูกฝังโดยพ่อแม่ก็ได้ใช้
ครับ เคมี
เคมีมาโดยตลอด
อา
เราว่าอินทรีย์เนี่ยมันไม่สามารถจะใช้ได้
อืม
จนมาวันหนึ่งได้มาเจอ
ครับ
เลือดปลา
ครับ
เราถึงรู้จักว่า อินทรีย์เป็นยังไง
อืม
และฟาร์มยั่งยืนเป็นไง แล้วเราก็ปลอดภัย
ครับ
หนึ่งในตัวเกษตรกรก็ปลอดภัย
นี่
ผู้บริโภคก็ปลอดภัย ก็เป็นการลดต้นทุนครับ แล้วสามารถเพิ่มผลผลิตได้
ไหนพิสูจน์แล้ว
ครับ
ตอนนี้ตลาดของละมุดเป็นยังไงบ้างครับพอเปลี่ยนมาเป็นตลาดอินทรีย์อย่างนี้แล้วราคาหรือว่าตลาดเขาให้ราคาเราเพิ่มขึ้นไหมครับ
ปกติหน้านี้ราคาละมุดจะดีอยู่แล้ว20กว่าบาท
อ่า
20 ถึง 20กว่าบาท
แล้วพอเราเป็นอินทรีย์อย่างนี้แล้วอะราคามันดีขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ทุกปี ไอ้ราคานี้ก็ไปตามท้องตลาดเขาตามกลไกของตลาด
อืม
แต่ว่า
เอา อ่าฮะ
การกินนี่จะดีกว่า
อ๋อคือเราได้ดีกว่าแน่ๆในเรื่องของรสชาติ
ได้การกินดีกว่า
ถ้าอย่างนี้แล้วเราจะได้เหนือกว่าคนอื่นเขายังไงในเมื่อราคาต้องเป็นไปตามท้องตลาด
ก็เราได้เหนือจากผลผลิตไงครับ
อ๋อคือปริมาณเราเยอะกว่า
ครับเราจะได้เหนือฝ่าเขาคือผลปริมาณของเรา
น้ำหนักดี ปริมาณเยอะน้ำหนักดีกว่า
ครับ
รสชาติดีแม่ค้าก็อยากมาหาเรามากขึ้น
ครับ จะได้ปริมาณกำไรของเราคือปริมาณของเราเพิ่มได้น้ำหนักฝ่าอะไรเงี้ย
คือต่อให้ราคาในท้องตลาดมันจะสูงจะต่ำเท่ากันทั้งหมดทั้งตลาดเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ
เราได้ส่วนต่างตรงที่ว่า
เราได้เหนือฝ่าคือปริมาณของเรากับต้นทุนของเราต่ำลง
อ่า เรา อ่า ก็คือ ลดต้นทุนลงไปแล้วก็ปริมาณเพิ่มผลผลิตมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็คือถ้าเท่าที่สังเกตเมื่อสักครู่คือที่โกเสงเล่าให้ฟังคือจากเดิมเนี่ย มันจะแทงดอกแค่ติดลูกแค่ช่อละหนึ่งลูกเท่านั้นแต่ตอนนี้เป็นช่อหนึ่งสามลูกสี่ลูกตลอด
ครับครับ ช่อหนึ่งสองลูกสามลูกยันสี่ลูกเราจะได้มากตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ ได้มากขึ้นมาเท่าตัว
แล้วก็ใช้ปุ๋ยเลือดฉีดเข้าไป
ได้ปุ๋ยอินทรีย์เลือดปลาฉีดพ่นเข้าไปยิ่งทำให้ความสม่ำเสมอในแต่ละช่อเนี่ยออกมาเยอะออกมาเท่ากันไม่แย่งอาหารกัน
ปุ๋ยเลือดปลาครับ ครับ ครับ
ราคาตอนนี้ดีไหมฮะ
เอาราคาตอนนี้ก็อยู่กิโลละประมาณ8-10 บาทราคาส่งนะครับผมครับผม
ราคาส่งเราเคยแบบที่แบบปี๊ดๆเลยแบบแพงๆเลยฮะ
ก็ประมาณกิโลละ25-30 บาท
โอ้โห
ครับผม
มันจะมีช่วงไหนไหมฮะราคานั้นจะมาอีก
ก็จะเป็นช่วงฤดูแล้งอะครับราคาตะไคร้จะแพงครับ
ฤดูแล้ง อ๋อใกล้ๆเลยสิเพราะนี่ก็หน้าฝนอยู่
ครับ ก็
ปลายปี
ครับเป็นช่วงปลายปลายปีอะครับผมครับราคาจะดี
อ๋อช่วงนั้นจะราคาดี
ครับผม
นี่เห็นไหมบอกแล้วฮะดูแลง่ายปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วเก็บเกี่ยวก็ง่ายราคาก็ดีได้ตังค์ง่ายๆด้วย แต่ต้องตั้งใจหน่อยนะฮะ
โอ้โหได้ตะไคร้ตัวใหญ่ต้นใหญ่มาก
ครับ
ดูดิ นี่คือเวลาก็ซื้อไปก็ต้นอย่างนี้เลยใหญ่ๆ
ใช่ใช่ครับผม คุณชัยน้อยโชคดีนะครับที่จะได้ทานตะไคร้เนี่ยครับถ้าไปส่งไปขายเมืองนอกต่างประเทศแล้วนี่ต้นหนึ่งนี่แพงนะครับผม
ทำไมครับ
คุณจะ
เวลาส่งออกเขายังไงฮะราคามันขนาดไหน
ก็สามต้นนี่ก็อาจจะประมาณสัก2 เหรียญครึ่งอะไรเงี้ยครับผม
2 เหรียญครึ่งตัวนี้อาตีละ30 บาท35อ่ะ
ครับผม
70 บาทโอ้โห
ครับ ครับผม
จะเสียงดังทำไม
<laughs>
โหแค่นี้70 บาท
ครับ
โอ้บ้านผมนี่5 บาท
ครับ
กำละ5 บาทต้น2ต้น5
ครับ
บาท อันนี้ที่กล้ากินอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ดูแลทุกขั้นตอนเป็นระบบเกษตรอินทรีย์
ใช่ครับผม
ก็คือเราไม่ได้ใช้ยาใช้สารเคมีกินกันได้สดๆตรงนี้เลยและที่สำคัญเขาบอกว่าการใช้อันเนี้ย
เราไม่ใช้สารเคมีครับผม ครับผม
ดูแลด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ผักเราจะสดนานขนส่งได้ไกลกว่าจริงไหมฮะ
มีส่วนครับเพราะว่ามันจะ
อร่อยดี
เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ไม่มีสารตกค้างอะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราส่งไปขายต่างประเทศก็ดีเนี่ยจะมีการตรวจสารตกค้างทุกครั้งอะครับผมครับ
เป็นยังไงล่ะครับวิถีเกษตรอินทรีย์ที่มีการนำนวัตกรรมมาปรับปรุงผลผลิตทำให้สร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนได้อย่างที่เห็นและนอกจากจะลดต้นทุนแล้วยังเพิ่มผลผลิตให้มีรายได้ที่ทำให้เกษตรกรยิ้มได้อีกด้วยครับ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวจากเกษตรกรตัวจริงกันอีกพักสักครู่ครับ
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซุปเปอร์
ในช่วงที่แล้วเราได้เห็นขุมทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกันไปแล้วนะครับช่วงนี้ผมยังมีเรื่องราวดีๆที่จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการทำเกษตรวิถีอินทรีย์ที่ควบคู่ไปกับการใช้นวัตกรรมเข้ามาพัฒนาการผลิตนั้นดีอย่างไรเพราะว่านอกจากรายได้จะดียังมีอย่างอื่นที่ดีอีกด้วยนะครับเราไปดูกันครับ
ลุงก็ประสบการณ์ในการเป็นเกษตรกรมากว่า 30 ปีอยู่กับปุ๋ยเคมีมาเนี่ยแล้วพอปรับเปลี่ยนมาใช้วิถีของเกษตรอินทรีย์คิดว่ามันจะเกิดอะไรดีขึ้นกับเราบ้าง
หนึ่งที่เห็นชัดคือไส้เดือน
ครับ
ดินเปลี่ยนขึ้น
ดินเปลี่ยนแน่น
ครับสภาพดินเปลี่ยนขึ้น
ครับ
มันฟ้องอ่ะ ดินมันฟ้องมีขุยไส้เดือนขึ้นเยอะแยะแบบนี้แสดงว่า
ดินดีขึ้น
ดินดีขึ้น
เมื่อดินดี ก็จะดู
พืชจะเราก็จะดีตาม
เพราะดินดูแลพืชเรา
ครับ ครับ มันเลยส่งผลให้พืชผลอย่างอื่นก็ดีไปด้วย
อ๋อคือแสดงว่าพอเราเปลี่ยนมาปรับปรุงดินคือไม่ใช่ดีแค่ปาล์ม
ครับ
อะไรที่อยู่ในรอบนี้ดีด้วยหมดเลยทุเรียนมังคุด
ดีด้วยหมดครับ ครับ
ลองกองดีด้วยตามเลย
ครับ
นี้ก็มีผลผลิตอย่างอื่นเพิ่มให้เก็บตังค์ได้อีก
ครับ
เป็นขุมทรัพย์ กองใหญ่ขึ้นกว่าเดิม <laughs> สุขภาพดีด้วย เราจะดูยังไงว่าเนี่ยเห็นชมนักหนาเลยว่าสมบูรณ์เป็นขาที่ดีที่สุดในโลกเนี่ย
ก็ ค่ะดูใบดูรู้เลยค่ะเป็นมันขึ้นค่ะ
ดูใบต้องไปทะเลทรายใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่เหรอโอเค
่ ดูใบข่าค่ะ
อันนั้นประเทศดูไบอ๋อดูที่ใบขา
ค่ะเนี่ย
คือไม้มัน
เจริญเติบโตไว แล้วก็ใบเป็นมันเนี่ยใบเป็นมันเนี่ยนะแบบมันแล้วนิ่มเนี่ย
ใบเขาดูแบบน่าดู
ใบอ่อน จะ แบบว่าโตไวอะโตไวแล้วก็แบบงามไวนะฟื้นตัวไว
ใบมันเงาสวยดี
ค่ะ
มันฟ้องว่าเขาเป็นยังไงฮะแข็งแรงดี
แข็งแรงดีค่ะ
มา
ค่ะอึมนี่
อึมด้วย <laughs> มีอึมมีขาวโบ๊ะด้วย
ขาวโบ๊ะ นี่แตกต่างอึมขาว
โอ้โหเรามาเทียบกัน่แทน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 นี่เห็นไหมดูสิไม่มายืนอันนี้
นี นี่ นี่
ทางนี้โอ้โหขออนุญาตยืน
ค่ะ
แม่เจ้าต้องเสียงดังกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันแตกต่างกันขนาดนี้
ค่ะ
ย้ำนะครับว่านี่คือขาอายุ5 เดือนคือยังไม่ถึงอายุตัดเก็บเกี่ยวขายด้วยใช่ไหมยังด้วย
ยังค่ะ ยังค่ะ
ส่วนอันนี้9 เดือนครับ คิดดูครับความแตกต่างความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในไหนนะฮะลดต้นทุนการผลิตได้แน่ๆแหละเพราะว่าเราใช้เพียงแค่
ค่ะ
ปุ๋ยอย่างเดียวเท่านั้นเองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขนาดของหัวขาใหญ่ขึ้นเยอะมากขาอวบอะไรนะอึมด้วย
อึมอึมค่ะ
<laughs> อ๋ออย่างนี้ก็ได้ขาอึมเหรอ
ค่ะ
ว้าว คือเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยตอนนี้พอเปลี่ยนมาใช้การดูแลด้วยปุ๋ยอินทรีย์วิถีของเกษตรอินทรีย์ตอนนี้ความปลอดภัยกับตัวเราเองนี่มันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนบ้างฮะ
ก็
สัมผัสได้ไหมฮะ
สัมผัสได้ค่ะเพราะว่าเราแข็งแรงขึ้น
ครับ
มีสุขภาพดีขึ้น
อ่าฮะ
เวลาเดินขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยสบาย
อ๋อแสดง
เวลาขึ้นเนินหน่อยนึงอะไรเงี้ย
เมื่อก่อนเป็นยังไงฮะที่ว่าไม่สบายเนี่ย
ก็ ป่วยบ่อย
อ่า แล้วเดี๋ยวนี้อะครับพอเรามาไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงสารเคมีแล้วมัน
โอ้ เราแข็งแรงขึ้น สุขภาพเราดีขึ้น
ครับ เวลาไปตลาดเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยผลผลิตเราออกไปเนี่ยผู้ค้าเขาสนใจเรื่องสุขภาพตัวเขาแค่ไหนฮะตอนนี้
ตอนนี้สนใจกันมากนะ
ลูกผู้บริโภคเนี่ยฮะ อ่าฮะ
ทางผู้บริโภคสนใจเพราะตอนนี้ทุกคนก็ต้องการ
ครับ
เนี่ยรักษาสุขภาพกัน
ครับ
ทุกคนก็จะไม่ให้ใช้สารเคมีแล้ว
มีตันไหมแบบมีถึงว่าโอ้โหมีการราคาตกถึงขั้นแย่ต้องไม่ทำก็แล้วอะไรเงี้ยเหมือนพืชอย่างอื่นไหมฮะ
อ๋อมีค่ะ
อ๋อมีด้วย
มีค่ะ
แล้วเราจะอยู่ได้ยังไงครับยังไง
ก็ พยายามทำของให้ดีที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะ ทำส่งออกให้ได้
อ๋อก็คือถ้าคือการแข่งขันในตลาดมันก็มีช่วงซบเซาเหมือนกัน
มีค่ะ
วิธีแก้ของเจมะก็คือ ทำให้มีคุณภาพ
คุณภาพ
ให้มันสม่ำเสมอ
ค่ะ
อ๋อคนอื่นเขาร่วงซบเซายังไงเรามีคุณภาพยังไงก็ต้องมาเอาเราอยู่ดี
อ่า
อ๋อ
เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราขุดขุมทรัพย์อย่างถูกวิธีด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ และรู้จักนำนวัตกรรมทางการเกษตรมาใช้แล้วก็ นอกจากจะรายได้ดี ดินดี ผลผลิตก็ดี และที่สำคัญสุขภาพก็ดีตามไปด้วย ช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกกันว่าผลผลิตที่ดีนั้นจะดีสักแค่ไหน วิถีเกษตรอินทรีย์จะสู้การทำเกษตรรูปแบบอื่นๆได้หรือไม่ห้ามพลาดครับ
ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน ขุมทรัพย์ใต้แผ่นดิน สนับสนุนโดย Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลา
ยังอยู่กับรายการขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินกันต่อนะครับ ช่วงนี้เรามาดูกันให้เห็นเห็นเน้นๆกับตากันไปเลยนะครับว่า การทำเกษตรวิถีอินทรีย์จะสร้างผลลัพธ์ที่น่าพอใจให้กับบรรดาเกษตรกรขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ในพื้นที่อื่นมังคุดถือว่าเป็นปัญหามากในการที่จะทำให้ออกมามีผลผลิตดีแต่สวนของลุงเดชามีเพียบเลยแล้วลูกใหญ่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวต้องล้วงให้ได้ว่าเคล็ดลับของลุงคืออะไรกำลังฉีดกำลังพ่นอยู่เนี่ยถามด้วยลุงไม่บอกด้วย ลุงพ่นอะไรอยู่ครับ อันนี้
อ๋อมังคุดครับมังคุด
อ๋อพ่นมังคุดจริงๆด้วย
มังคุด
ใบเขียวใบเข้มมันจะช่วยอะไรมังคุดนะครับ
ก็ไปช่วย อาหารส่งอาหารให้มันถึงนะครับ
อ๋อคือถ้ามังคุดใบแข็งแรงใบสวยดีก็จะส่งอาหารให้ผลมังคุดได้ดีให้เยอะขึ้นอ๋อ
โตครับโต ก็ผลก็สมบูรณ์ครับสมบูรณ์
ผลก็จะสมบูรณ์ตามใบไป
ครับครับครับ
อ๋อ
เพราะมังคุดนี่มันเป็นชนิดที่ว่า มันเก็บอาหารเข้าไปสะสมที่ใบครับ
ถ้าใบสวยลูกสวยแน่นอน
ครับครับครับ
ถ้าใบดีลูกดก
ครับเพราะอาหารมันถึงด้วยครับตรงนี้
พออาหารมันถึงอ๋อ แล้วมันดียังไงตอนนี้ใช้มาสักพักนึงแล้ว
ปุ๋ยจานดิน
ที่เห็น อะไรเปลี่ยนแปลง
ก็ดีว่า ใบเข้มข้น
อ๋อใบเข้มขึ้น
ครับครับใบเข้มข้นแล้วก็ กิ่งอะไรมันสวย
อ๋อกิ่งสวยกิ่งเหนียวขึ้น
ครับครับครับ
อ๋อเพราะว่ามังคุดบางทีต้องมีการปีนขึ้นไปเก็บ กิ่งไม่ค่อยฉีกง่าย
ครับครับครับ
อ๋อแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมากับลูกนะครับผลผลิต ลูกเป็นยังไงบ้าง ลูกมังคุด
ก็ลูกมังคุดก็ มันน้ำหนักมีน้ำหนักครับ
มีน้ำหนักขึ้น
ครับน้ำหนักขึ้น
นอกจากผิวสวย
ครับ และต้องทำน้ำหนักด้วย
ขั้วดี
ครับ
ลูกใหญ่น้ำหนักดีด้วย
ครับครับครับ
ราคาก็ดี
ก็ให้อยู่ในประมาณที่ว่า7 ลูก
7 ลูก
ต่อ 1 กิโล
1 กิโล
หรือ8 ลูกนะอยู่ระดับอย่างนั้น
พอเป็นมังคุดอินทรีย์แล้ว คุณภาพของเนื้อมันจะเป็นยังไงฮะ
ก็ เนื้อนิ่ม
เนื้อนิ่ม
ครับเนื้อหวาน
หวาน
และกรอบด้วยครับกรอบด้วยครับ
กรอบด้วย อ๋อถ้าตอนเป็นที่ใช้ยาใช้สารเคมีเยอะๆมันจะเป็นไงฮะ มันจะแตกต่างจากนี้ไหมครับ
มันก็แตกต่างครับแตกต่างคือเนื้อบางทีมันแข็งกระด้าง
อ๋อที่เขาว่าเป็นแก้วแก้ว
ครับครับครับ
อ๋อ อันนั้นชัดเลย
นั่นนะครับ
แต่อันนี้คือจะนิ่มแล้วก็ สวย
ถ้าฝนตกเยอะมันก็เป็นแก้ว
อ๋อ
เป็นแก้ว
งั้นเราลองชิมกัน ห้ามสิต้องห้ามสิงั้นเราลองชิมกัน
นี่ครับกินอย่างนี้ครับครับครับอย่างนี้ครับ
อ๋อกินอันนี้นะ <laughs> มันต้องอย่างงี้ ใครจะบ้ากินเปลือก ไม่บอกแล้ว อร่อยแล้วว่ะ
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อยหวานหวานแล้ว มะนาวที่ดี สวยๆดูยังไงฮะ
อ๋อ
นอกจากหน้าตาดีแล้วเนี่ยเขามีจุดสังเกตอะไรยังไงครับ
ลูกเลี่ยมนะลูกเลี่ยมเลี่ยมแล้วก็เปลือกบางเปลือกบางเปลือกจะบางกับเขา
ลูกเลี่ยมคือเงาผิวมัน จะรู้ได้ไงว่าบางอ่ะ
อ๋อหยิบน้ำจะนิ่มกัน
อ๋อ
แล้วผิวมันไม่ขรุขระ
ฮะ ผิวไม่ขรุขระเปลือกบาง
นะ ถ้า เปลือกบาง
แล้วขนาดไซส์ต่างๆครับมีขนาดไหนบ้างอันนี้คือใหญ่สุดเลยไหมฮะจัมโบ้
ยังมีใหญ่สุดมีโตกว่านี้
ว้า
โตกว่านี้
หัว
อันนี้คือเขาจะเรียกเบอร์ลอยแล้วเบอร์เนี้ย
เบอร์
เขาเรียก
มันมีไซส์อะไรบ้างอ่ะไล่เนี่ยใหญ่สุดเรียกว่าจัมโบ้ใช่ไหมฮะเลย
จัมโบ้ก็จอจาน
จอจาน
แล้วก็มาลอลิง
ลอลิง
แล้วก็พอพาน
พอพาน
แล้วก็ยอหญิง
แล้วอย่างที่นี่แหละครับเก็บได้ช่วงไหนบ้างหรือเก็บได้ทุกเดือนเลย
อ๋อของผมนี่เก็บทุกเดือน
โอ้โห แสดงว่าก็สามารถเก็บเกี่ยว เงินทองในขุมทรัพย์ของเราได้ทุกเดือนตั้งแต่เขามีกันเยอะๆเราก็เก็บได้เขาไม่มีกันเราก็มีให้เก็บ
เราก็มี หนึ่งครั้งเนี่ยผมจะเก็บวันละ30ลัง แต่ผมเก็บแค่6วัน
อ่าฮะ อ๋อหมายถึงว่าในรอบหนึ่ง
ในรอบหนึ่งในรอบหนึ่ง
ก็คือจะ30ลัง ก็คือแสดงว่าที่นี่พอเราเก็บกันขนาดนั้นทุกเดือนคนอื่นเขาช่วงที่เขาไม่มีเขาก็ไม่มีเก็บเลย
เขาก็ไม่มี
แสดงว่าขุมทรัพย์ของลุงแดงก็คือเป็นขุมทรัพย์รายเดือนที่มหาศาลอยู่ได้ทุกเดือนเลย
ได้ทุกเดือนได้ทุกเดือน
อ๋อ
ได้ทุกเดือน
ความแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดกับชะอมของเรานี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
หนึ่งแตกมันแตกยอดไว ยาวยอดยาวไวให้ผลผลิตไวแล้วก็ยอดเนี่ยมันจะอ้วนขึ้น
อ่า ครับ
เวลาเรา เห็น มันจะเหี่ยวได้ช้าลง
อ๋อเวลาตัดเก็บเกี่ยวแล้ว
ใช่ มันจะเหี่ยวได้ช้าลงไม่ได้แต่ร้อนๆนี่ก็ยังไม่เหี่ยวเท่าไหร่เลยนะ
คือ จะเหี่ยวช้า อ่าอ๋อแสดงว่างี้พอ
เนี่ย
เขาแตกยอดเร็ว
แตกยอดเร็วอ้วนขึ้น
ก็โอกาสที่เราจะทำตลาดก็ได้เร็วกว่าคนอื่นเขาใช่ไหมฮะ
ใช่ได้เร็วกว่า อย่างว่าเก็บอย่างบางคนบางบ้านเขาจะเก็บอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่อย่างที่เนี่ยจะเก็บอยู่ประมาณ3 วันหนึ่งครั้ง3
อ๋อเราก็ทำเงินได้มาก
วันหนึ่งครั้ง ใช่มันจะเป็นสองรอบ
โอ้ยเร็วกว่า
บางบ้านจะเก็บแค่รอบเดียว
อ่าฮะแนวโน้มตลาดของชะอม
อืม
มันจะเหมือนกับทุกปีไหมฮะหรือว่าจะโตขึ้นจะดีขึ้นยังไงบ้าง
นี่มันก็โตขึ้นนะซึ่งโตขึ้นกว่าแต่ก่อน
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วมันแค่กำละ2 บาทบาท2 บาทแต่ตอนเนี้ยสูงสุดมันได้ถึง20
อืม
บาทส่งนะ
อ๋อ โอ้โหนี่ขนาดราคาส่ง
ใช่
อ๋อก็แสดงว่าถ้ายิ่งเราทำให้ของเรามีคุณภาพ แล้วก็สามารถลดต้นทุนได้
ใช่
ก็จะยิ่งได้กำไรมากขึ้น
ยิ่งได้กำไรมากขึ้นเราก็จะอยู่ได้
นี่ฮะถือว่าเป็นขุมทรัพย์อีกหนึ่งขุมทรัพย์จริงๆของที่นี่เลย
มาถึงตรงนี้ก็คงยืนยันกันได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าการทำเกษตรในวิถีอินทรีย์แล้วก็คิดใหม่ทำใหม่ด้วยการนำนวัตกรรมทางการเกษตรใหม่ๆมาใช้ก็ทำให้คุณภาพผลผลิตรวมถึงคุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนครับ สำหรับในปีนี้นะครับผมจะออกไปล่าขุมทรัพย์ที่ไหนบ้างต้องติดตามกันนะครับแล้วก็รับรองว่าเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เกษตรกรไทยของเราก้าวทันตลาดส่งออกและก็ปรับตัวให้ทันกับการก้าวเข้าสู่ AEC ครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตจากเลือดปลาผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราซูเปอร์และผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ตราไบโอและ Super Aminoprotein สูตรเข้มข้นจากเลือดปลาที่ยังคงสนับสนุนเกษตรกรไทยให้ขุดขุมทรัพย์ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนกันต่อไปด้วยครับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนสัปดาห์หน้ามาติดตามกันนะครับว่าแผนที่ลายแทงเส้นทางใหม่ๆที่ผมจะพาไปจะไปที่ไหนบ้างและก็พาคุณผู้ชมไปขุดขุมทรัพย์พร้อมๆกัน สวัสดีปีใหม่ครับ